ดีครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับ ผมกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
โอ้โห มาไม่ต้องถอดกางเกงในเลยก็ผ่านพิกัด วันนี้ได้เท่าไหร่ครับครั้งแรกเมื่อกี้
ร้อยร้อยสิบเจ็ดจุดห้า
ขาดไป
จุดห้าครับเพราะว่า
จุดห้า วันนี้ต่อยเท่าไหร่เนี่ย
แต่ร้อยสิบแปดครับ
อ๋อสิบแปดทำไมมาขาดนะครับ
พวกไอไปตอนช่างอยู่นู่นก็เกินนิดหน่อยครับ
อ๋อ ที่ค่าย
กุมารดอยนะครับ
แต่ช่างนี่อาจจะนิ่มกว่าหน่อยนึง
ครับผม
ก็ขาดไปเล็กน้อย
ครับ
เจอกับเพชรศิลาไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่
ไปที่สองครับผม
ไฟต์ที่สองไฟต์แรกต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
ที่แย่งแชมป์จากเขาปะ
ครับ
วันนั้น
ใช่ครับ
แย่งแชมป์จากเขามาวันนั้นร้อยสิบห้าหลายคนก็งงโอ้โหกุมารดอยทำได้ด้วย ก็ยังทำได้อยู่ ปัจจุบันทำได้อยู่ไหมหรือไม่ได้ละ
ได้ ได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ด้วยแต่ว่าวันนี้ปล่อยขึ้นมากินอิ่ม
ครับ
คู่อะไรคู่สอง
นอนหลับการฟิตซ้อมซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยสายสกุลครับ
ครับ
อันนี้คู่ที่สองนะ
พี่หนึ่งดูแลนะป้ามาใครบ้างในค่ายตอนนี้ครับ
ก็มีเพื่อนๆน้องๆก็หลายคนครับที่นั่นครับ
อืม ครับ ยกตัวอย่างได้ไหมมีมวยอาชีพไหม
ก็มีครับ
ใครอะครับ
ก็มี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 ก็ก็เยอะครับ
อ่าแล้วก็เราก็ซ้อมมวยสากลไปด้วย
จำ ครับ
ต่อยมวยไทยก็ปั้มด้วย
ครับ
นะครับ น้ำหนักนี้โอเค
โอเคครับ
อ่า เจอเพชรศิลาภาคสองวางแผนไว้ยังไงอ่ะเราเคยพลิกชนะมา
ก็เดินอัดเดินเตะเตะก็ค่อยแก้บนเวทีอีกทีครับ
เหมือนเดิม ครับ ไฟต์ที่แล้วสี่ยกชิงดำเราได้นับยกห้าป่ะ
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมบวกหมัดเปี้ยงหล่นเลยนะครับ น้องเขามีอะไรน่ากลัวเพชรศิลา
กุมารดอยนะครับ
ผมน้องเขาก็ฝีมือเร็วครับผม
ครับ แข้งซ้ายเขาเตะแรงไหมเตะหนักไหม
ก็ ก็ใช้ได้ครับ
ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันแล้วเขามีความเร็ว
ครับ
นะครับ มั่นใจ
ก็มั่นใจครับผม
ครับ ปีนี้กุมารดอยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบแปดครับ
จากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ประมาณห้าแปด
ครับ ไม่เกินห้าสิบแปดครับ
อ่า ก็ร้อยสิบห้าสิบหกก็ยังทำได้อยู่
ครับ
นะครับเราก็สลับต่อยกับมวยสากลด้วยเนาะ
ครับ
อ่ากุมารดอยฝากอะไรถึง FC ทางบ้านนิดนึงครับ วันนี้ต่อยคู่ที่เท่าไหร่
คู่ที่สองครับผม
คู่ที่สองคู่สองช่วงแรก โอเค อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมมาเต็มที่แน่นอนครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเค ขอบคุณครับกุมารดอย
นี่ครับเนื้อเนื้อตัวกุมารดอยนะฮะ
ปล่อยๆไหนนะตอนนี้
ก็
กุมารตัวกุมารดอยครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
คุมมากี่กิโลเนี่ยไฟต์นี้
นี่ครับ
สวัสดีครับผมเพชรศิลา ว.อุรชาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.อุรชา
มีใครไปเป็นคู่ป้องซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพวกอาจารย์ครับ
แล้วพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปด
เราสูงเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมวันนี้เรามาเจอกับกุมารดอย
ครับ
เคยเจอกันไหมอะ
เคยแล้วครับ
ครั้งหนึ่งใช่ป่ะวันนั้นเราต่อยกันที่
ครับ ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนี้ วันนั้นผลเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
ขอพลาดแพ้คะแนนเข้ามา วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้มาต่อยร้อยสิบแปดเลยใหญ่ไหมหรือว่าเราโตขึ้นเรื่อยๆก็เลยเวทก็เลยปรับเปลี่ยนไปเนาะแล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไง
โตขึ้นครับ ก็เกินสองปอนด์ครับ
คือสองปอนด์สบายสบายๆ
ครับ
คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรงเย็นนี้พร้อมมาชำระแค้น
ครับผม
อืมและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่รังสิต
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
ชัดชัยครับ
อืมวันนั้นเราเข้าเวรแทนใช่ป่ะ ก็คือชนะ ชนะน็อกเข้าไป
ชนะน็อกครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่ปล่อยปล่อยไป
ปล่อยไปร้อย
ร้อยร้อยยี่สิบกว่าเนอะวันนั้น อืม แต่วันนี้มาร้อยสิบแปดแต่ก็ไม่มีปัญหาเกินสองปอนด์เดี๋ยวก็วิ่งเอา
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์พร้อมเลย ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
ก็สามโลสี่โลครับ
สามสี่โลได้ เราต่อยมวยมารู้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยกว่าครับ
เราไฟแล้วเนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
อุดรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน พร้อมวันนี้มาล้างตาด้วย
ครับ
เอาชัยนะกับค่ายลูกพี่ด้วยนะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชายครับผม